Amarin TV.
มีอะไรกันหรือเปล่าคะมากันหมดเลย
เกิดอะไรขึ้นกับอะคลาว
คุณแม่ มีอะไรเหรอครับ
ไม่ว่ายังไงแกต้องไป take CA มาให้ได้
เรียกว่าคุณอย่าฝืนเลย ทำตามที่หมอบอกนะคะพี่กุลเตรียมรถให้ฉันหน่อย
ฉันไม่คิดว่าเธอกล้าบุกมาถึงที่นี่
สวัสดีค่ะคุณลายทอง
ฉันนึกว่าบ้านนั้นสอนให้เธอเกลียดฉันซะอีก
บางทีการที่เราไหว้ใครสักคน อาจจะไม่ได้หมายถึงชอบหรือไม่ชอบ แต่อาจจะหมายถึงมารยาทที่เราควรมี ต่อหน้าคนที่มีอายุมากกว่าเรา
มีอะไร
ฉันอยากจะขอให้คุณ ล้มเลิกความตั้งใจในการซื้อ CA Insurance ค่ะ
ใครบอกให้เธอทำแบบนี้อาคล้าวหรือคุณแม่
ฉันเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้เองค่ะ
เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอพูดอะไรออกมา
รู้ค่ะ และก็รู้ด้วยว่าถ้าพูดแบบนี้คุณก็จะต้องไม่พอใจ แต่ฉันจำเป็นต้องทำ
ออกไปเลยนะออกไปจากบ้านฉัน ฉันให้โอกาสเธอเดินออกไปก่อนที่ฉันจะลากตัวเธอออกไป
แล้วถ้าเกิดว่าฉันยอมกราบคุณล่ะคะ คุณอยากให้ฉันทำอะไรฉันยินดีหมดทุกอย่าง ฉันขอแค่อย่างเดียวให้คุณหลีกทางให้คุณอาคราวได้ไหมคะ
เดี๋ยวนี้เลิศวราเปลี่ยนวิธีแล้วเหรอ ปกติฉันเห็นแต่เลิศวราใช้เงินซื้อคนอื่น แล้วทำไมจู่ๆถึงให้ลูกสะใภ้มาออกหน้าแบบนี้ล่ะ
ฉันไม่ได้มาในฐานะสะใภ้ของเลิศวรา แต่ฉันมาในฐานะของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังจะเสียคนรักไป
เธอหมายความว่ายังไง
คุณอาคราวเป็นโรคหัวใจค่ะ ต้องได้รับการผ่าตัดด่วน
ใครบอกให้เธอโกหกแบบนี้อาคล้าวหรือว่าอีแก่นั่นน่ะ
ฉันไม่ได้โกหก หลังจากที่เจอคุณเมื่อวานคุณอาคราวก็ล้มลง คุณหมอว่าคุณอาคราวมีอาการหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันต้องได้รับการผ่าตัดด่วน ถ้าเกิดไม่รีบทำ เขาอาจจะเสียชีวิตเมื่อไหร่ก็ได้
แล้วมาบอกฉันทำไม
เพราะคุณอาคราวจะไม่ยอมผ่าตัดถ้าเกิดจัดการเรื่อง CA ไม่เรียบร้อย แล้วคุณจะเป็นคนเดียวที่ช่วยคุณอาคราวได้ ฉันขอร้องเถอะนะคะคุณต้องการให้ฉันทำอะไรฉันทำให้คุณได้หมดทุกอย่างอะ ช่วยคุณอาคราวหน่อยเถอะนะคะ
กลับไปซะ ฉันคงช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอกนะ
แต่คุณอาคราวอาจจะตายก็ได้อะ
แล้วยังไงมันยังน้อยไปกับสิ่งที่พวกมันทำกับฉัน
ฟาดีดาดีดาดา หากมีเงินทองกองเอาไว้ให้ตัวฉันได้จับจ่ายหากมีเงินทองกองเอาไว้ฉันก็พร้อมจะจับจ่ายหากมีสิ่งไหนที่ถูกใจฉันก็พร้อมจะจับจ่าย
ยังไงได้
มีว่าอะไรอยากเห็นแค่ไหนอย่างนั้นก็พร้อมจะบันดาล
ตามต้องการ
ไม่มีผู้ใดหลีกหนีอำนาจเงินพ้นด้วยไม้จะได้มา
ทุกอย่างใครก็ต้องการ
และเงินจะทำเปลี่ยนดำเป็นขาวเดียวเราก็พลิกได้อย่างนั้น
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
สนับสนุนโดยแม้อายุมากขึ้นชีวิตก็มีความสุขเสริมด้วย Ensure Gold ที่มี HMB แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง ซันซิลสูตรใหม่ผมจัดทรงง่ายปล่อยผมสวยไม่ต้องมัด
รอด้วยครับ คุณ
ไม่เป็นไรไปด้วยกันนี่แหละ
ไม่เป็นไรครับ เชิญคุณดีกว่า
ไปเถอะ
คุณลินกลัวลิฟต์เหรอครับ
ฉันมีเรื่องต้องคิดนิดหน่อยอ่ะ ขอโทษที ฉันกำลังคิดเรื่องงานอยู่อะ
ผมเข้าใจครับ
คุณอาคราวเขาพร้อมที่จะช่วยเพื่อนนายนะ
เรื่องอะไรเหรอครับ
ก็ที่นายเคยถามคุณอาคราวไง ว่าถ้าเกิดธุรกิจหรือทรัพย์สมบัติที่เขามีมันไม่ใช่ของเขา แต่มันคือสิ่งที่ครอบครัวเขาไปแย่งคนอื่นมา คุณอาคราวจะทำยังไง ฉันขอตอบแทนแล้วกันนะ ถ้าคุณอาคราวรู้ว่ามีเรื่องแบบนี้ เขาจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นเด็ดขาด
ใช่เหรอ ทั้งๆที่เพื่อนผมมีสิทธิ์ที่จะทุกอย่างที่เป็นของเขาคืนเนี่ยนะ
แต่มันไม่ใช่สิ่งที่คุณอาคราวทำนี่
ถึงคุณอาคราวจะไม่ได้ทำ แต่ครอบครัวเขาเป็นคนทำ และแบบนี้คุณลินจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าคุณอาคราวไม่รู้เรื่องพวกนี้
ใช่ ฉันมั่นใจว่าถ้าคุณอาคราวรู้เรื่องนี้ เขาจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเด็ดขาด
คุณลินคงรักคุณอาคราวมากเลยนะครับ ถึงได้เชื่อใจคุณอาคราวมากขนาดนี้
ดูคุณหนักใจกับเรื่องนี้นะคะ คือรินคิดว่า แบบทดสอบของคุณแม่เอง ก็ดูไม่น่าจะยากอะไร เว้นแต่ว่า คุณไม่พร้อมที่จะเป็นศัตรูกับคุณลายทอง
เพราะฉะนั้นฉันถึงไม่ถามหาความจริงจากเธอไง เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวาน คือคำตอบที่เธอจะรู้เองว่า อาคล้าวกับปลายทอง ยังมีความรู้สึกอะไรต่อกันไหม
คุณลิน
เฮ้ย
คุณลินดูเหมือนจะไม่สบายนะครับ
คุณลินเป็นหรือเปล่าคะ
ฉันโอเค น่าจะนอนน้อยไปหน่อยอะ
คุณลิน
มีอะไร
ตามพี่คุณไปดีกว่าค่ะ
อุ้ยนะครับแก สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอาเขาไม่ทราบว่าวันนี้เข้ามาโอ้มีอะไรปะครับ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับ ผมไม่ได้เข้ามาเดินดูในบริษัทนานแล้วก็เลยถือโอกาสมาออกกำลังกายด้วยตามสบายนะครับ
ครับ ครับ
โอ้ยพี่แพน
อะไร
ได้ข่าวยังพี่
ข่าวอะไรอ่ะ
เอ้าก็ข่าวที่เขาลือกันว่าคุณอาคราวอ่ะไม่สบายหนักครับ
คุณรินเป็นหรือเปล่าคะ
น่าจะนอนน้อยไปหน่อยอะ
คุณริน
มีอะไร
ตามพี่คุณมาดีกว่าค่ะ
ให้ผมไปหาเลยไหมครับว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวนี้
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่ง คือมันอาจจะมีอะไรมากกว่าที่เราคิดก็ได้นะแล้วฉันก็เชื่อว่าคนที่ปล่อยข่าวนี้ต้องหวังผลอะไรสักอย่างหนึ่งตอนนี้ต้องหยุดข่าวนี้ได้ก่อน
อ๋อโอเคครับ โอเค
เธอ แอบหาข่าวอยู่
หรือว่า อาจจะไม่ใช่ฝีมือของคุณการคุณกูลนะคะ คือพี่กุลก็แค่คิดนะคะว่าพวกเขาต้องรู้อยู่แล้วอะว่าถ้าเกิดข่าวนี้ออกไปอะหุ้นของเลิศวราจะต้องตกแน่ๆพวกเขาจะยอมเหรอคะ
พี่กุลก็รู้นี่ ว่าตำแหน่งผู้สืบทอด มันมีค่ามากพอที่สองคนนั้นจะยอมแลกอยู่แล้ว
คราวก่อนอะข่าวปลดพนักงานยังไม่ทันจางเลยนี่มีข่าวใหม่อีกแล้วอะ พี่คุณว่าคุณรินควรจะบอกคุณคราวนะคะคุณคราวจะได้บอกคุณท่านน่ะ
ไม่ได้เลยนะพี่กุล คุณคราวยังไม่สบายอยู่ ฉันไม่อยากให้มีเรื่องอะไรมากระทบทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจตอนนี้เลยอะ เชิญค่ะ คุณคราว เชิญนั่งก่อนค่ะ
คุณไปไหนมาเหรอ
เมื่อเช้า รินไปที่โรงเรียนอามมานะคะ คือคุณครูเขาเรียกไปคุยนิดหน่อยแล้วก็ตรงเข้ามาที่นี่เลย คุณมีอะไรจะคุยกับรินหรือเปล่าคะไม่เห็นต้องเดินมาเองเลยให้รินไปหาก็ได้นี่
คุณรู้ข่าวเรื่องของผมหรือยัง
รู้แล้วค่ะ พี่คุณเพิ่งรายงานเมื่อกี้เลย
แล้วหุ้นตกไปเท่าไหร่
ไม่ถึง 1% ค่ะ
ขอผมดูหน่อย
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ถึงตกไปไม่เท่าไหร่เนี่ย แต่มันก็มากพอที่จะเรียกประชุมผู้ถือหุ้น
หมายความว่ายังไงคะ หรือคุณกำลังจะบอกว่า มีคนต้องการเร่งให้มีการลงคะแนนผู้ถือหุ้นเร็วขึ้นอย่างนั้นเหรอคะ
ถ้าผมเป็นเจ้ากูลกับยายการ ผมก็จะเดินเกมนี้เหมือนกัน
ใช่ฝีมือการเอง
บ้าเหรอแกรู้ไหมพอร์ตฉันเสียหายขนาดไหนเพราะข่าวบ้าๆของแกอะ
แต่มันก็คุ้มไม่ใช่เหรอที่ทำให้คณะกรรมการเลื่อนวันลงคะแนนมาเร็วขึ้น
แล้วแกคิดว่าพี่อัคราวจะยอมงั้นเหรอ
พี่ถึงต้องช่วยการไง
ฉันเอาบัญชีของ L Construction มาดูเพื่อปรับโครงสร้าง แกคิดว่าฉันเจออะไร
พี่มีอะไรพี่ก็ว่ามาเลย
แกรู้ใช่ไหม ว่าฉันต้องการให้แกทำอะไร